สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูโปเกมอนตัวใหม่นะครับ ก็เหมือนจะ คล้ายๆเจ้าตัวลูกบอลนะครับแต่ไม่ใช่นะ ตัวลูกบอล ตานี้มันจะเป็น ตาเหลี่ยมๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปเกมอนตัวใหม่แล้วกันนะครับ ชื่อว่าบิ ลิดราม่านะครับ มาลองจับกันดูเลยนะครับว่า จะ จับได้หรือไม่นะครับ เรียบร้อยครับได้แล้วโปเกมอนตัวใหม่ โอเค มีแค่ร่างเดียวนะครับไม่สามารถกลายร่างได้ เป็นโปเกมอนประเภท ไฟฟ้าและก็หญ้านะครับในตัวนะครับ แต่ว่าเสียงก็คล้ายๆเจ้าโปเกมอนลูกบอลนะครับ แต่เสียดายมีแค่ร่างเดียวนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ